อ้าววันนี้เราแวะพักข้าวแวะทานแวะทานข้าวข้างทางเนาะก่อนที่เราจะถึงเสียมเรียบ คงจะประมาณ halfway นะหักเนาะ It's about halfway.
Halfway, yeah.
Halfway to เสียมเรียบโอเค
ครึ่งทาง
อันนี้เราก็แวะมาทานอาหาร อร่อยมาก ๆ ใช่ไหมเจ๊ดาว
อร่อยมากเจ้าค่ะ
แต่เบื้องต้นคนถ่ายก็ต้อง
ปลาทอดก็อร่อย
โอเค
ไก่ย่างก็อร่อยเจ้าค่ะ
สีเบื้องต้นคนถ่ายก็ต้องระมัดระวังก่อน
หมดเลยปลา
Thank you so much for hug Saro and Jandara good driver โอเค
เชิญเชิญกินข้าว
โอเคสาธุใจดีมาก ๆ เลย อ่าใจดีมากๆคืออ่าเจ็ดละอออ่ะเจ็ดสะอาดนะ
អរគុណ ច្រើន
โอเค
เจ็ดละออเจ็ด
จารย์จันดารา
สาธ
ก็ฮักแล้วก็สรอโอเค
ุ
ละออเจ็ด
ก็พามาทานข้าว นี่โอเคเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดู ตามเขาก็ทานข้าวอะไรอันนี้ธรรมชาติเขาก็เหมือน ธรรมชาติจริง ๆ อ่ะ ที่นั่งทานข้าวเขาก็ทำแบบ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นกึ่งทางที่เราเดินทางออกมาจากกรุงพนมเปญจะไปอ่าเสียมเรียบไปอังกอร์วัด แต่เราก็รู้แค่ว่ากลางทาง ธรรมชาติของเขาอ่ะ
มันเหนียวมันไม่ออกนี่เลยเนี่ย
ฮะ
จับเลย
อ๋อ
เออ จับนี่เลย
อ๋อโอเคอ่าอันไหน
เนี่ย จับแบบนี้
โอ้
ไปวางอย่างเงี้ยเนี่ยเออ
ชอบกระดาษ <laughs> ชอบกระดาษ
เออ นี่เลย
ก็
อันนี้ อันนี้พาเจ๊ดาวมาพูดภาษาไทย อีกคนหนึ่งพูดภาษากัมพูชา พูดไม่ได้แต่ก็ไม่มีปัญหาสกแม่ออดเมียนปัญหาออดจะภาษาขแม่ก็ออดเมียนปัญหา เจดาวก็จะภาษาไทยจะภาษาไทยฮะ
ภาษาไทย
ออดจะภาษาขแม่ก็ออดเมียนปัญหานะเกขแม่เต็กนะเจดาวนะอ่าภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรค
คแมนิดหน่อย <laughs> ไม่มีปัญหา บายแล้วก็ขึ้นขึ้นโต๊ะก่อน
เนี่ยภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรคเขาเรียกว่าถ้าใจถึงใจแล้วก็คุยกันได้
บาย
คุยกันรู้เรื่อง อันนี้ชอบตรงที่มันเป็นธรรมชาติดีมากๆเลย
อร่อย
อุ่นเนาะ
อยู่ได้ความหวานเนี่ยนะถ้าไม่มีถ้าไม่ไม่มีความหวานตายตั้งแต่เด็ก
มันจะหวานเหรอ
จะเป็นเบาหวาน